ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่ให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะแค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยนะคะเจอกันมีข่าวมาอัปเดตในเรื่องเกี่ยวกับการเยียวยาข่าวประชารัฐมาฝากกันเป็นประจำนะคะคลิปนี้นะคะมายินดีด้วยกลุ่มนี้ได้เฮเลยนะคะครม.เคาะจ่ายเยียวยาให้แท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง หนึ่งหมื่น บาทด้วยกันซึ่งจะเป็นกลุ่มที่อยู่ในพื้นที่ไหนบ้างเรามาเช็คด้วยกันเลยนะคะ ในวันที่ สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมานะคะนางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีโพสต์ข้อความบน Facebook Page กวางไตรสุรีไตรสรณกุลถึงมติที่ประชุมครม.เห็นชอบเยียวยาแท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างโดยระบุว่านะคะครม.เห็นชอบโครงการช่วยเหลือกลุ่มอาชีพผู้ขับรถรับจ้างหรือรถแท็กซี่และรถจักรยานยนต์สาธารณะที่มีอายุเกิน หกสิบห้า ปีที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ของกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กลุ่มอาชีพดังกล่าวที่ไม่สามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติจากการปฏิบัติตามมาตรการจำกัดการเดินทางของภาครัฐ ทั้งนี้มีกลุ่มเป้าหมายที่เป็นผู้ขับรถแท็กซี่และรถจักรยานยนต์สาธารณะที่มีอายุเกิน หกสิบห้า ปีที่อยู่ในกลุ่มแรงงานนอกระบบและไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ที่ประกอบอาชีพอยู่ในเขตพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดจำนวน ยี่สิบเก้า จังหวัดรวม หนึ่งหมื่นหกพัน คนแบ่งเป็นกลุ่มผู้ขับรถแท็กซี่ หนึ่งหมื่นสองพัน คนและรถจักรยานยนต์สาธารณะ สามพันเจ็ดร้อย คนระยะเวลาดำเนินการ สอง เดือนกรอบวงเงินกว่า หนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านบาทโดยสำหรับเงื่อนไขของผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนะคะก็ต้องเป็นผู้ประกอบอาชีพขับรถรับจ้างหรือรถแท็กซี่และรถจักรยานยนต์สาธารณะค่ะที่มีอายุเกิน หกสิบห้า ปีและมีใบอนุญาตขับรถสาธารณะและบัตรประจำตัวผู้ขับรถสาธารณะด้วยนะคะ โดยการจ่ายเงินเยียวยานั้นในส่วนของ สิบสาม จังหวัดตามข้อกำหนดฉบับที่ ยี่สิบห้า และมาตราและฉบับที่ ยี่สิบแปด ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดนะคะก็จะให้เงินเยียวยาในอัตรา หนึ่งหมื่น บาทต่อคนนะคะก็คือคนละ ห้าพัน บาทให้ สอง เดือนนั่นเองส่วนกลุ่มที่ประกอบอาชีพดังกล่าวใน สิบหก จังหวัดตามข้อกำหนดฉบับที่ สามสิบ จะได้รับเงินเยียวยา โดยการจ่ายเงินเยียวยานั้นในส่วนของ สิบสาม จังหวัดตามข้อกำหนดฉบับที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบแปด ที่ออกตามกันมานะคะจะได้รับเยียวยา หนึ่งหมื่น บาทคือคนละ ห้าพัน บาท สอง เดือนรวมเป็น หนึ่งหมื่น บาทส่วนกลุ่มที่ประกอบอาชีพดังกล่าวใน สิบหก จังหวัดหลังนะคะก็จะได้รับ ห้าพัน บาท หนึ่ง เดือนนะคะ ค่ะนี่ก็คือนะคะข่าวดีข่าวใหม่สำหรับใครนะคะที่ขับรถแท็กซี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างอายุมากกว่า หกสิบห้า เขาเริ่มจ่ายเขาจะเขามีอนุมัติในการจ่ายเยียวยาให้แล้วนะคะค่ะใครมีข้อสงสัยในเรื่องเกี่ยวกับประชารัฐนะคะสามารถคอมเมนต์สอบถามใต้คลิปได้เลยขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะจาก ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกอินไซด์ ดอท คอม ด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ทีมีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะ ช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจ แต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะ เพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆ ที่มีคอร์สเรียนพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะ ท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะ จากราคาปกติ ห้าพันแปดร้อย บาทเหลือเพียง เก้าสิบแปด บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะ สามารถทักทีได้ตาม ไอ ดี Line นี้เลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ